หลังจากที่คอมพานีพาเบิร์นลี่ตกชั้นเนี่ย เสือใต้แห่งเยอรมนีบาเยิร์นช้ำกว่าฮะ หาโค้ชไม่ได้ ไม่มีใครต้องการมาคุมทีมทั้งโทมัสทูเคิล ชาบิอลอนโซ ยูเลียน นาเกลส์มัน แม้กระทั่งโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ แล้วใครก็ตามที่เป็นข่าวรวมเป็นสิบ ไม่มีใครอยากมาสุดท้ายข่าวที่ทำให้คนเบลอ and งงที่สุดก็คือ ทีมที่ใหญ่สุดในแดนอินซีประกาศ ซื้อตัวโค้ชวัยเพียง สามสิบแปด ที่เพิ่งคุมทีมตกชั้น มาในราคากว่า สี่ร้อย ล้านบาท ก็ตามคาดฮะ นี่คือดีลที่โง่และก็งงที่สุด บาเยิร์นหมดมนต์ขลัง โชคดีที่ยังมีคนอยากมาคุม คอมพานียิ่งกว่าถูกหวยอะไรเนี่ย คุมทีมตกชั้นขึ้นสวรรค์ได้งานบาเยิร์นเฉยโอ้ยนี่คือสูตรสำเร็จที่การันตีความบลัยแน่นอนก็นี่นะฮะ คอมเมนต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แซวกันยับ แต่อีกแล้ว พวกนักวิจารณ์ต้อง ฮูปพาร์คเป็นแถวเพราะปรากฏว่า หก นัด โอ้โห บาเยิร์นชนะรวดครับ จัดไป ยี่สิบเก้า goals เท่ากับว่าทุกนัดจัดไปเกือบ ห้า ตรงฮะ ถ้ารวมนัดอุ่นเครื่องอีกนี่ชนะ สิบ นัดรวด เป็นการสตาร์ทซีซั่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีของทีม เมื่อมีนักข่าวไปถามคอมปะว่า เออมีแต่คนดูถูกคุณว่าคุณว่าคุณไม่น่าจะดีพอมาคุมบาเยิร์น ส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็มีแต่แนวลบอยากตอบอะไรไหม ฟังให้ดีครับ พ่อผมอพยพเกือบ หกพัน กิโลจากคองโกทวีปแอฟริกาเข้ามาที่เบลเยียม แม่กับพ่อก็เลิกกัน เราจนไม่มีตังค์ไม่มีบ้านอยู่ ย่านเสื่อมโทรมที่เราอยู่เต็มไปด้วยยาเสพติดและก็นักเลง โอกาสที่ผมจะโดนฆ่าติดยาเข้าคุกสูงกว่าเป็นนักกีฬามาก คุณคิดว่าโอกาสที่เด็กอย่างผมจะได้เล่นบอลอาชีพ จะติดทีมชาติ จะเป็นแชมป์อะไรสักอย่าง ไม่ต้องไปพูดถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกลีกที่ยากที่สุดในโลกหรอก มันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันยากยิ่งกว่าหนึ่งในล้าน มาวันนี้ผมเป็นโค้ช คุณจะหยุดเชื่อในตัวเอง คุณจะด้อยค่าตัวเองเพียงเพราะมีคนมาคอมเมนต์ลบๆเหรอ ซึ่งมุมมองของผมก็คือเมื่อมีโอกาสจงจัดหนักจัดไปจนจบ คุณอาจจะล้มเหลว คุณอาจจะประสบความสำเร็จ คุณไม่อาจควบคุมได้ แต่คุณคุมตัวเองให้ดีขึ้น เก่งขึ้นได้ พวกออนไลน์ก็มักจะคอมเมนต์ไร้ประโยชน์ ผมจึงไม่ค่อยสนใจ คนไม่ควรจะยอมแพ้ คนไม่ควรหยุดฝันจากพวกที่เก่งแต่ว่าคนอื่นลับหลัง ในโลกที่ดีเราควรให้กำลังใจสนับสนุนให้คนอื่นประสบความสำเร็จ และอวยพรให้คนทำลายอุปสรรคที่ทำให้โลกเราซักส์มากกว่านะ